ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูธิดานัทสายสุนทรนะคะ คุณครูจะพามาทำกิจกรรมที่ 1.1 เป็นการทดลองเรื่ององค์ประกอบของสารละลายค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเป็นการสังเกตวิเคราะห์ข้อมูลของสารละลายค่ะ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลและอธิบายเกณฑ์ที่ใช้ในการระบุตัวทำละลาย เป็นตัวทำละลายและตัวละลายในสารละลายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูอุปกรณ์แล้วก็สารเคมีกันก่อน สารเคมีที่เราใช้นะคะ และคุณครูก็ได้เตรียมจากสารตัวอย่างดังกล่าวนะคะ คุณครูจะเทใส่บีกเกอร์เล็กก็จะมี 1. น้ำบริสุทธิ์ค่ะ นะคะ 2. น้ำเชื่อมค่ะ นะคะ น้ำเชื่อมจะมีความ เหลว แล้วก็ค่อนข้างข้นหนืดนะคะ 3. น้ำเกลือค่ะ 4. น้ำโซดานะคะ สังเกตเห็นฟองแก๊สนะคะ ฟองแก๊สของน้ำโซดา 5. น้ำอัดลมไม่เจือสีค่ะ อันนี้เป็นน้ำอัดลมนะคะ คุณครูใช้น้ำสไปซ์นะคะ แล้วก็สุดท้าย 6 น้ำส้มสายชูนะคะ ค่ะ จากนั้นมาดูอุปกรณ์นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ของคุณครูก็จะมี 1 จานหลุมโลหะนะคะ จานหลุมโลหะของคุณครูก็จะมีการเขียน ตำแหน่งที่เราจะ หยดสารตัวอย่างลงไปนะคะ 2 ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมนะคะ อันนี้เป็นตะเกียงแอลกอฮอล์ได้มีการใส่ เมทานอลหรือแอลกอฮอล์จุดไฟลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่กั้นลมนะคะ แล้วก็ 3 ครีมคีบโลหะนะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับ คีบจานหลุมโลหะที่ร้อนหลังจากเราให้ความร้อนไปแล้วนะคะ และ 4 ก็คือหลอดหยดนะคะ หลอดหยดของเราหรือ dropper นะคะ เอาไว้ดูดสารตัวอย่างขึ้นมาแล้วก็หยดลงในหลุมค่ะ ค่ะ ก็เรามาทำการทดลองกันดีกว่านะคะ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ให้ความร้อนไปจนตอนนี้เห็นหลุมของน้ำอัดลมไหมคะคุณครูได้ใช้น้ำอัดลมที่ไม่เจือสีนะคะแต่ทำไมหลุมน้ำอัดลมถึงมีสีน้ำตาลคล้ายๆคาราเมลเลยนะคะแล้วก็หลุมน้ำเชื่อมก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นสารสีน้ำตาลเข้มนะคะสาเหตุนักเรียนช่วยกันบอกได้ไหมคะว่าคืออะไรนะคะเพราะว่า น้ำเชื่อมแล้วก็น้ำอัดลมเนี่ยมีการเติมตัวละลายหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าตัวถูกละลายลงไปน้ำเชื่อมเราใส่อะไรลงไปคะในขั้นตอนการผลิต ใส่อะไรคะใส่น้ำตาลนะคะอาจจะเป็นน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำอัดลมก็เช่นเดียวกันนักเรียนน้ำอัดลมคุณครูใช้น้ำสไปซ์นะคะในการขั้นตอนการผลิตน้ำอัดลมแล้วก็จะมีการใส่น้ำตาลลงไปฉะนั้นน้ำตาลเป็นของแข็งซึ่งไม่ ระเหยเมื่อได้รับความร้อนนะคะฉะนั้นก็จะเหลือเป็นคราบอยู่ที่ก้นหลุมค่ะส่วนน้ำเกลือนะคะขั้นตอนในการทำน้ำเกลือเราก็จะใส่เกลือแกงลงไปฉะนั้นเมื่อน้ำระเหยก็จะเหลือเกลือแกงซึ่งเป็นของแข็งเป็นคราบสีขาวอยู่ที่ก้นหลุมนะคะส่วนน้ำส้มสายชูนะคะเวลาเราทำก็อาจจะใส่กรดอะซิติกผสมกับน้ำลงไปกรดอะซิติกเป็นของเหลวฉะนั้นเมื่อได้รับความร้อนก็จะระเหยไปพร้อมๆกับ น้ำค่ะฉะนั้นการทดลองนี้นะคะก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะก็ให้นักเรียนทำการบันทึกผลการทดลองนะคะ ได้เลยน้ำโซดาทำไมถึงไม่มีโซดาบริสุทธิ์นะคะเป็นการเอาน้ำผสมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็ระเหยไปพร้อมกับน้ำเช่นเดียวกันนะคะค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับกิจกรรมการทดลองที่ 1.1 เรื่ององค์ประกอบของสารละลายค่ะพบกันใหม่การทดลองต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ